สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ที่งานแสดงรถยนต์เวียดนามมอเตอร์โชว์ที่ประเทศเวียดนาม Mitsubishi ได้เผยความลับที่ซุ่มเงียบมานาน ด้วยการเปิดตัว Mitsubishi XCF Concept รถยนต์ต้นแบบใหม่ของแบรนด์ ในตำแหน่ง Sub Compact Crossover SUV ก่อนวางจำหน่ายในอาเซียน รวมถึงประเทศไทย ภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ซึ่งนายทาคาโอะ คาโต้ ประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Mitsubishi Motors ระบุในงานแถลงข่าวว่าเราจะเปิดตัว เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่ ตามลำดับในตลาดอาเซียน รวมถึงเวียดนาม ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ และอาจจะมีการเพิ่มรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดทำตลาดนอกอาเซียนด้วยสำหรับงานออกแบบของ Mitsubishi XFC Concept จะอยู่ภายใต้ธีม Dynamic Shield ที่ติดตั้งด้วยชุดไฟหน้ารูปทรงตัว L พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟท้ายรูปทรงตัว T ส่วนภายในห้องโดยสารจะติดตั้งหน้าจอยาวแบบ Wide Screen ติดกัน สอง จอ เหมือน Mercedes-Benz และ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นใหม่ๆ พร้อมมาตรวัดแบบ Full Digital เบาะนั่งแบบ สอง แถว ห้า ที่นั่ง ที่เน้นพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขึ้น ส่วนในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ คาดว่า Mitsubishi XFC Concept เวอร์ชันผลิตจริง จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร และไฮบริด โดยอ้างอิงจากเครื่องยนต์เดิมที่ติดตั้งใน Xpander ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้า โดย Mitsubishi XFC Concept จะเป็นรถ B S U V ที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ เพื่อมาเติมเต็ม line-up ที่ทำตลาดอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Mirage Attrage ที่เป็นรถ Sub Compact Sedan และ Hatchback รวมถึง Outlander ที่เป็นรถ Compact เอส ยู วี Pajero Sport ที่เป็นรถ พี พี วี และกระบะอย่าง Triton สำหรับ Mitsubishi XFC Concept รถยนต์ต้นแบบ B S U V เตรียมจะผลิตและขายจริงในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ สำหรับตลาดอาเซียน รวมไปถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งเราคงต้องรอติดตามรายละเอียดต่างๆ ต่อจากนี้ครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ